วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการได้ถั่วมินินะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเติมเงิน ไม่ต้องโกง ไม่ต้องแฮกอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ วิธีบริสุทธิ์บริสุทธิ์ อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องมีเพื่อนเยอะๆก่อนนะ แล้วก็เพื่อนเล่นล่าสุดตรงนี้นะคะ คนที่เราไปเล่นด้วยก็จะมีอันนี้นะคะ เราก็กดบวก บวก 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 ฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บางคนก็รับ add บางคนไม่รับ add เนาะ พอเรามีเพื่อนเยอะๆแบบนี้แล้วนะฮะ โอ้เยอะมากเลย โอ้เยอะไปไหน <laughs> เราก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยฮะ ที่รดน้ำ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ รดน้ำของตัวเองก็มันก็ได้เหรียญเหมือนกันนะ เนี่ยนะฮะ ได้นิดน้อยนะฮะ นิดนึง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ไปรดไปรดให้เพื่อนดีกว่านะฮะ ตรงปุ่มส้มๆเล็กๆกันนะ เออเนี่ยนะฮะ แล้วก็รดน้ำนี่ บางครั้งก็ได้หนึ่ง บางครั้งก็ได้สอง บางครั้งก็ได้สิบนะฮะ มันแล้วแต่ ดวงชะตาจะได้นะฮะ นี่หนอนก็จะได้เยอะเป็นพิเศษนะฮะ ซึ่ง เราก็จะได้เหรียญด้วยนะฮะ เหรียญตา อ่านะฮะ อันนี้สอง อันนี้หก เห็นไหมเออ หนอนก็จะได้เยอะเป็นพิเศษนะฮะ มันเป็นศัตรูพืชนะฮะ อ่ะ แล้วก็เราก็จะได้เหรียญตาด้วยนะฮะ นี่เหรียญตาอยู่ไหน นี่ศัตรูของแมลงนะคะ ก็ ก็ได้เหรียญนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ลองไป รดน้ำให้เพื่อนอะไรกันนะฮะ เออ ลอง ลองดู ลองดู ฮะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ด้วยนะคะ เพราะคลิปนี้เนี่ย โอ้ ถ่ายหลาย take แล้วก็ตัดเยอะมาก เพราะว่ามีช่วงเจ็บคอนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ นะ เป็นกำลังใจนะฮะ ให้หายไวๆ <laughs> เออ ตอนแรกอัดคลิปนี้แล้วแบบ ไม่รอดอะลบไฟล์นะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจริงๆละนะฮะ แล้วก็ ถ้ามีวิธีอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะฮะ บ๊ายบาย แล้วก็มาถึงช่วงเวลาโบนัสพิเศษสำหรับผู้ที่ดูคลิปจนจบ ตอนนี้เรามีบัญชีทางการไลน์แล้วนะ สามารถหาไลน์ดีได้ตามนี้เลย เมื่อเพื่อนๆก็จะเจอข้อความเด้งแบบนี้ สามารถคุยเล่นหรือเสนอเกมที่จะให้เล่นและอื่นๆ เราอาจจะอ่านช้านิดนึง และไม่อ่านเลยหลังจากสามทุ่ม แต่ก็จะพยายามอ่านนะ